สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดตุลาคมคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู แล้วก็แอปพายทีวีในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปากีสถานเอราวัณหรือด่านนอกแฟมิลี่นะครับนักชกจากจังหวัดปัตตานีซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณที่จังหวัดยะลานะครับโดยมีผู้กอง เกียรติศักดิ์มูดอนะครับหรือผู้กองลีนะครับให้การสนับสนุนและดูแลอย่างเต็มที่น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบสามกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านยอดธนนชัยสอจิตประเสริฐหรือเขมรขาวสอทอหน่อยนะครับก็เป็นนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอจิตประเสริฐที่จังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสามกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านปากีสถานเอราวัณชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ลดไปจุดห้านะครับส่วนทางด้านยอดธนนชัยสอจิตประเสริฐนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกจุดหก ขาดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดธนนชัยสอจิตประเสริฐนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงสับศอกแรงแล้วก็เตะซ้ายแรงครับยืนระยะมั่นคงแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดธนนชัยสอจิตประเสริฐนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกซุปเปอร์บอลสิทธิ์หนุ่มน้อยในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของเขานะครับยอดธนนชัยสอจิตประเสริฐเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านปากีสถานเอราวัณกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านปากีสถานนะครับเป็นมวยเข่านะครับเข่าเจอเข่าเปิดเกมขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงใจสู้บู๊ตลอดและก็ยืนระยะมั่นคงหัวใจใหญ่กว่าตับครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปากีสถานเอราวัณนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนซุปเปอร์บอลสิทธิ์หนุ่มน้อยเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านปากีสถานเอราวัณนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านปากีสถานเอราวัณให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพลงเอราวัณหรือเพลงเอกสอสมจิตนะครับนักชกจากจังหวัดปัตตานีซ้อมในค่ายมวยเอราวัณที่จังหวัดยะลานะครับโดยมีผู้กองลีนะครับร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มูดอนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับหรือชลบุรีอาร์ตมวยไทยหรือหนุ่มราศีหรือสอวิรวันนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยบางแสนไฟท์คลับนะครับที่จังหวัดชลบุรีน้ำหนักไปปล่อยที่ห้าสิบสองกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพลงเอราวัณชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า ลดไปจุดเก้านะครับส่วนทางด้านเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกจุดเก้า ขาดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับนะครับเป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านดักเตะดักต่อยผิวเหลี่ยมตัวดีอาวุธหลากหลายเข้าไวออกไวตีหัวเข้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพลงเอราวัณกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธจุกจิกฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพลงเอราวัณนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนเพชรเดลิสลูกเจ้าพ่อกุมภกันเมื่อที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพลงเอราวัณนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายผิวรวดเร็วตีหัวเข้าบ้านวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามกันต่อครับ มาดูคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนำโชคทอแทนไทยหรือสจารุวรรณหรืออภิมลศรีนะครับเป็นพี่ชายของเพชรนำชัยสจารุวรรณนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษแต่ถ้าว่าก็ยังซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับอยู่กับเสียแชมป์สจารุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านยกมรกตป๋าโดอยุธยาหรือวสังประภัยหรือสจ ต้วยเพชรเบญจลักษณ์นะครับหรือเพชรมรกตหรือแพรทองเจริญยนต์นักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยพอหลักบุญที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยมีเสียวุฒิพอหลักบุญให้การดูแลและสนับสนุนอย่างเต็มที่น้ำหนักไปปล่อยที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรนำโชคทอแทนไทยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสาม ขาดไปจุดเจ็ดนะครับส่วนทางด้านหยกมรกตป๋าโดอยุธยาชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ลดไปจุดแปดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านหยกมรกตป๋าโดอยุธยานะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยดักถีบแข้งซ้ายหน้าแรงตีนหลังคมขวางหน้าดันแทงและก็ฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีแล้วก็ฝีมือดีครับได้เปรียบรูปร่างสูงใหญ่ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหยกมรกตป๋าโดอยุธยานะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดไปชนะคะแนนเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ขอนแก่นนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านหยกมรกตป๋าโดอยุธยานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำโชคทอแทนไทยกันบ้างนะครับสไตล์การชกเขานะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงแล้วก็แข้งซ้ายแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์ชกของด้านเพชรนำโชคทอแทนไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไป แพ้น็อกให้กับทางด้านเสาโทอชริยะในยกที่สองเมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรนำโชคทอแทนไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่มวยตัวใหญ่นะครับผมออกไปที่ทางด้านหยกมรกตป๋าโดอยุธยา จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนึ่งเอราวัณหรือหนึ่งแสนวอเสียนสิรินะครับนักชกจากจังหวัดปัตตานีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณที่จังหวัดยะลาโดยมีผู้กองลีนะครับร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มูดอนะครับให้การดูแลและสนับสนุนอย่างเต็มที่น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเสาโทอชริยะหรือสิทธิเชฟบุญธรรมหรือเคซ่ายิมนะครับแฝดผู้น้อง ของเจ้าเสาเอกนะครับเป็นนักชกจากนนทบุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์ย่านสุขาภิบาลสามนะครับโดยมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อเปิ้ลนครให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีน้ำหนักไปปล่อยที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านหนึ่งเอราวัณชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ลดไปจุดเก้านะครับส่วนทางด้านเสาโทออัจฉริยะชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม ลดไปจุดสามครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเสาโทออัจฉริยะนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดักสาดแข้งแทงเข่าขวาคอเด้งตีขยันออกอาวุธปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงดีหักเทดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเสาโทออัจฉริยะนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อกเพชรนำโชคอพิมลศรีเมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยรอบห้าดาวเงินล้านนะครับวันนั้นครับนี่ก็คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเสาโทออัจฉริยะนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านหนึ่งเอราวัณกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมต่อยหมัดแรงวงในไล่แขนเก่งศอกคมบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหนึ่งเอราวัณนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านหนึ่งเอราวัณนะครับก็ไปชนะคะแนนรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีเมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับในมวยรอบห้าดาวเงินล้านนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านหนึ่งเอราวัณนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่มวยเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมตัวดีวันนี้น่าจะพลิกเกมกลับมาชนะได้นะครับ คู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ เสาโทออัจฉริยะจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ